ถ้านโยบายรัฐบาลชุดไหนดี ชุดไหนที่เขาเห็นว่าเออมันเข้าท่ากับหลักวิชาการ กับสิ่งที่ได้พูดคุยกันในแวดวงแล้วเนี่ยเขาก็จะสนับสนุน แต่ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาเห็นว่าอันนี้มันการเมืองชัดๆ อันนี้มันคือการเอาภาษีประชาชนไปใช้เพื่อเป้าหมาย สำหรับการเมืองนั้นเนี่ยถ้าเขาอยู่เฉยๆเนี่ย เขาเรียนรู้มาอย่างหนึ่งนะ เขาได้รับการอบรมสั่งสอนมาว่า ประเทศใดประเทศหนึ่งถึงแก่หายนะเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่า มีคนชั่ว กระทำความชั่วร้าย แต่มีคนดีคนที่มีความรู้ความอ่านนิ่งเงียบในยามที่เห็นความชั่วร้ายนั้นแหละอันตรายกว่า เพราะว่าคนชั่วร้ายยังไงเขาก็ทำความชั่วร้าย แต่คนดีคนที่มีการศึกษาคนที่มีความรู้รู้ทั้งๆที่ผิดแล้วนิ่งเงียบเอาไว้เนี่ย นั่นคืออันตราย คนจำนวนไม่น้อยที่แบงก์ชาติที่สภาพัฒน์ สถาบันวิจัยเอกชนทั้งหลายเนี่ย เขาสำนึกครับว่าเขา ไม่สามารถอยู่เฉยได้ ถ้าเขาเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง คนเหล่านี้ไม่ใช่ประเภทก้าวร้าว ไม่ใช่คนประเภทที่ลุกขึ้นมาชี้หน้าด่ารัฐบาลไม่ใช่เลยครับ